เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันในโรงแรมที่ห้อง202นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมาโรงแรมนี้เดี๋ยวผมเข้าเองไปดูดีกว่าว่ามันเฮี้ยนจริงหรือเปล่าตัวเรารับบทเป็นชายคนหนึ่งที่เดินทางมาอย่างเหนื่อยเหน็ดนะครับต้องการที่จะพักห้องดีๆสักห้องหนึ่งที่โรงแรมแต่ติดตรงที่ว่าโรงแรมที่เรากำลังจะเข้าอ่ะ <laughs> มันมีอาถรรพ์อยู่เนี่ยสิเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป อุ๊ย กล้องมันต้องสั่นขนาดนี้ไหมเนี่ย คุณเหนื่อยมากๆหลังจากที่เดินทางมาทั้งวันตอนนี้ก็ดึกมากแล้วคุณตัดสินใจที่จะพักสักคืนหนึ่งที่โรงแรมแห่งนี้ ไอ้อยู่สักคืนหนึ่งนี่ช่วยบอกทีขอร้องเลยไอ้คืนเดียวที่ว่านี่อย่าเจอผี ทำให้กันได้ไหมอะแค่นี้ ถือว่าใจดีกันหน่อย โรงแรมมันดูดีกว่าที่คิดนะครับแถมมีพนักงานต้อนรับอยู่ตรงประตูเป๊ะๆเลย ไม่ซ้ายไม่ขวาอยู่ตรงหน้านี่เอกสารอะไรขอดูหน่อยสิมีการระเบิดเกิดขึ้นที่ดาวทาวไม่น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเพราะงั้นสวัสดีครับพี่ มีไม้กางเขนอยู่ด้วยน่าจะเป็นห้องประกอบพิธีทางศาสนาเนาะเขาชื่อว่าเคริร์ครับสวัสดีครับท่านคุณอยากที่จะได้ห้องสักห้องหนึ่งสำหรับคืนนี้ไหม เป็นความคิดที่ดี อ๋อใช่เลยขอสักคืนหนึ่งนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับท่าน ผมจะเอากุญแจห้องให้นะ อุ้ย <laughs> อะไรอะ เฮ้ยจะไม่พูดถึงเสียงที่ออกมาเหรอไม่ต้องสนใจประตูนั้นหรอกครับมันก็แค่ลมยังไงก็ตามนี่กุญแจของคุณ ห้อง203 <laughs> ไอ้ลมที่ว่านี่มันเปิดยันกรเลยเหรอ จริงปะเนี่ยยันอะไรขนาดนั้น แล้วไม้กางเขนมันกลับหัวด้วยนะครับจริงเหรอ เราอาจจะเข้าไปเปิดประตูดูได้นะอุ้ย ไม่มีอะไรให้เห็นครับท่าน บอกกันดีๆก็ได้เอ้าเราเดินกลับไปอย่างเร็วเลยเขาแม่เราจุนจ้านนะครับ โหอย่างกับหุ่นยนต์คุณพี่ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เราไปที่ห้อง203กันนะครับแล้วก็หาที่พักหาอะไรไม่มีปุ่มวิ่งให้หมายความว่าเราอาจจะ ไม่ต้องวิ่งหลบผีก็ได้จริงปะจริงปะ <laughs> โอเคด้านซ้าย กับด้านขวาฉันว่าฉันลืมกุญแจ เขารู้ได้ไงว่าเราลืมกุญแจ เมื่อกี้ก็พยายามดูนะครับว่าข้างหลังประตูมีอะไรลืมซะเลยนี่ รอบนี้เรามาพร้อมกับกุญแจนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาฝั่งนี้มืดมาก แล้วโอ้โห <laughs> มืดขนาดนี้ เลขห้องยังมองไม่เห็นเลยให้ตายเถอะแล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นห้องเรานะครับโซฟาโซกูดห้อง200 201แล้วก็202มีอาหารอยู่นะครับพร้อมกับ ทำไมเขาถึงวางอาหารไว้ข้างนอก อย่าเพิ่งสงสัยนะครับอย่าเพิ่งสงสัยนี่ไงห้อง03ที่ว่าทางหน้าไปได้แต่เราเข้าห้องก่อนดีกว่า เนื่องจากว่าเราเหนื่อยมากแล้วนะครับให้มันได้หลับให้มันได้พักผ่อน <laughs> ถือว่า ฉันควรที่จะอาบน้ำก่อนที่จะไปนอนนะถูกต้องเลยแล้วควรที่จะปิดประตูด้วยก่อนที่จะไปนอน ไป เรายังมีอะไรใช้อีกปะ โทรศัพท์เตียงนอนน่าจะไม่มีแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จก็นอน ขอร้องเลยไอ้คืนเดียวที่ว่านี่อย่าเจอผีถือว่าใจดีกันหน่อยทำให้กันได้ไหมอะแค่นี้ โถยให้ตายเถอะนี่มันเสียงอะไร มันเหมือนมีเสียงอยู่นะครับ เสียงมันมาจากห้องฝั่งตรงข้ามเลยอะ <laughs> ไอเราก็สงสัยซะด้วยสิต้องไปเช็คแล้วปะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ สวัสดีครับ โหฟังจากเสียงแบบนี้น่าจะ ประ <laughs> ตูสะเทือนมาถึงนี่เลยเหรอ เขาน่าจะฟังเพลงอยู่เสียงดังน่าดูฮัลโหล ช่วยเบาเสียงหน่อยครับมันมีคนพยายามที่จะนอนอยู่นะ มารยาทไม่มีเลยอุ๊ยอุ๊ย มันมีกรี๊ดด้วยนะ <laughs> ฉันต้องไปเรียกพนักงานต้อนรับแล้วสิมันมีบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ จริง กับไปแค่ฟังเพลงเขาจะกรี๊ดอะไรขนาดนั้น สงสัยเจ้าตัวมาเองเลยนะครับดาราศิลปินที่ว่า <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วปิดประตูเราจะต้องโทรหาพนักงานต้อนรับใช่ปะลืมไปละ ลองดูนะครับโทรได้ ฮัลโหลผมกดเบอร์แบบไม่มองด้วย ที่นี่พนักงานต้อนรับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ มี <laughs> เยอะเลย นี่ห้อง203นะครับมันมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับห้อง202อ่ะ นี่คุณอยู่ในห้อง203เหรอครับท่าน ใช่ผมอยู่ในห้อง203ไปถามแปลกๆอะเนี่ยเรา มันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับท่านห้อง203นี่มันว่างเปล่าอ้าว เดี๋ยวก่อนฮัลโหล ฮัลโหล ชื่อโรงแรมคืออะไร <laughs> แปะไว้หน่อยได้ไหมจะได้ไม่ไปครั้งหน้า โอเคถ้าอย่างนั้นฉันจะเอากล้องไปนะครับถ่ายวิดีโอซะเลยเพื่อเอาหลักฐาน <laughs> ผมขอบอกทุกคนเลยนะถ้าอยากจะอยู่รอดเนี่ยความสงสัยเป็นอะไรที่ไม่ควรจะมี อะไรที่มันผิดปกติขนาดนี้ไหนลองเช็คดูก่อน ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย มันยัง <laughs> โอ้โห ถามจริงถอดกล้องได้ไหม <laughs> ถอดกล้องออกก่อนได้ไหมเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เกมน่ากลัวขึ้นแบบ 300% เลย กับห้องอุ้ย เราออกไปจากตรงนี้ไม่ได้แล้วใครก็ตามนะครับที่เอาเส้นทางมาวางเอาไว้ ฮัลโหล เปิดประตูต้อนรับเลยเหรอ ใช่ไหมครับคุณพี่ <laughs> ผมไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้เลยอ่ะ พี่ทำอะไรอยู่ อุ้ย ไปดีไปดี เราอุ้ย อะไรก็ไม่รู้ครับเราเข้าห้องก่อนดีกว่า <laughs> อุ้ย เดี๋ยว มันไม่น่าใช่ฉากจบได้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าห้องตัวเองไม่ได้อย่างนี้ กลับทางนี้ก็ไม่ได้ ผมว่าเราจะต้องไปทางไกลซะแล้วสิ สวัสดีครับ เราเจอกัน2รอบแล้วจำผมได้หรือเปล่า ก็ต้องให้มันหลอกก่อนทีหนึ่งด้วย อุ๊ย <laughs> ไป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  อย่างน้อยมันก็ใจดีมีไฟฉายให้เรา สวัสดีครับเจ๊ อ๋อเขาโดนลากไปแล้ว ห้องข้างหน้ากับด้านขวาเราลองออกขวาดู ชิลดีจังเลย มันวิ่งไม่ได้นะครับ เกมนี้อย่างที่บอกเลย <laughs> ผงผีอะไรไม่ต้องหนีหรอกเพื่อชีวิตอะจริงป่ะ อะไรอะ ผมว่าเขาน่าจะมา แล้วเราเดินไม่ได้ มันมาแล้วนั่นไง โอเค เอาวิ่งได้เฉยเลย สวยสวยสวย อยู่ๆก็เหมือนกับไม่ <laughs> หายใจแล้วต้องคอไหมเนี่ย ตามหลังมาเลย เจอแล้ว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  เปิดเปิดเปิดทันไหมแล้ว อ้าว ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร มันคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปได้มากกว่านี้แล้วแหละทางตัน
20 minutes later.
ฮัลโหล เฮ้ย ไม่รู้ทำไมนะ แต่เพลงมันดู epic เหมือนกันจะเจอบอสในเกมต่อสู้ซะมากกว่าที่จะเป็นเกมผีนะครับ บอกเลยนะ ถ้ามุกนี้ไม่เล่นนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงละ มันต้องหมุนกลับหัวแน่นอน <laughs> แสดงให้เห็นนะครับว่าผีมันออกมาละ ข้างหลังอะข้างหลังไม่มี ประตูเปิดต้อนรับ อ้าว นั่นไง โอ้โห ไอ้เคิร์กทำสัญญากับปีศาจชัวร์ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเกมห้องที่202 เอ๊ะ ชื่อเกมมันชื่อดีปะ มันคือห้องอะไรนะ <laughs> หรือห้อง203นะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ